อุ้มบุญก็เริ่มจากจังซี่ล่ะ
ผมเลิกสิเล่นแล้วครับ
เล่นแล้วเล่นแล้ว
เตะ
เว้ยเว้ยเว้ย
เตะ
เว้ย
โอ้ยหมูเตะเตะไหน
โอ้ย
โอ้
ย่านย่านบอลมา
อย่าบน
เมีย
อยากนอนน้ำหมูแรงกับจ้างมานอน
เออเออ
ต่อตาคุย
เออ
กูก็มานอนเยอะ
ห้างห้างเคสขาดเลยแท้
เอานั่งมาเลยกันเลยครับ
เคสขาด เอามาดึงโชว์ให้เร็วมา
ตา
เอ๊ะดังที่แลบลิ้นกินบ่
ต้องตัวตัวใหม่
จิบแลบลิ้นกินจังใด
เฮ้ยลิ้นลิ้นแม่
เฮ็ดทุเรศดีๆเด้อ
เส้น
อันนี้ก็
เพิ่นซื้ออย่างนั้น
ดูนะครับเมื่อกี้ใส่แล้วดาวมงคล
ก็แล้วแต่เพิ่นเนาะ
ถอดออก
แยกชิ้นส่วน
ต้องเมคใหม่ อันนี้ อันเดิม
แม่ลูกบอลแม่เราจะ
มันก็ยังใส่ถุง ไปเฮา
อันนี้ลูกเล็กนะหนูว่าสีฟ้าอาจจะเล็ก
เนี่ยมันไม่เล่นหรอก
เออ
ได้ไม่ได้มันสิเป็นใหญ่กว่า
อันหูตัวนั้นขึ้นหน่อยๆมันยัดเขา หูจริง
เฮ้ยดาวยาน
ๆบ่แม่นว่าหูนั่นโอ้ย
ดาวกลัวนะครับ
มันอาทิตย์ย่ำใดก็ตกย่ำ
ดาวกลัวครับดาวกลัว ดาวกลัวครับ จับดูก่อนจับดูก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนอุ้มบุญ
ท่านกัน
นั่นน่ะนั่นน่ะ
แล้วแต่สิว่าเนาะบ่ได้เครียดหยัง มันสร้างหน่อยก็แล้วเป็นที่นี่
เอาออกก่อน
กล้าหัวดินบลากาเด่นบลา
มันเล่นบ่
ย่านอยู่ย่านอยู่
ญาติอยู่มาเล่นนี่ดี
ว่าบ้านย่านเนาะ
ตีจักคู่
ใส่บอลข่อย
บ่บ่
พูน
อยู่พี่
อ๋อก็ตายบางนึงก็ตายให้ก็ดีรู้โอ้ย
ฮะ จี บอลนะ
โอ้ก็สร้างอย่างเอาไปกิน
นั่น
นี่ พ่อกำลังทำให้ใหม่นะครับ
ประกอบร่าง
กำลัง
ประกอบร่างใหม่
ตอนนั้นเสือกสั่น
เป็นอย่างตัวนี้ไง
พอดีพอดี
มันสั่นไง
บ่ว่าคนบ่ฮู้ยัด
เออ คนบ่หูยาก
เออยัดแต่เท่านั้น
ยัดหยัง
บ่ว่าโอ้ย บังกะลามโอ้ย
แล้วก็เรา
บังกะลามใหญ่ๆนั่นนี่
มันเด็กหน่อยเรียนมันมามาขายมันมามาดอกเจ้าจะไปตามหายังเด็กหน่อย
บ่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 มันก็สร้าง บ่บ่ได้บ่ได้ขายก็บ่เป็นหยัง ยื่นเบิ่งก็ได้
ยื่นมือก็ได้
โอ้
ได้ก็ครับ
โอ้ยโอ้มันกินนมครับนั่นเออกำลังกินท้ายวะท้ายรูปอะ
ไปใส่บัตรน่ะซ้ำมันกิน
อีนี่วะมันหายากคือหยังมันกินนม
ใส่ไปยัง
โอ้ บ่โดน
มาถ่ายรูปเด้อครับดู
เอาบอกเพิ่นก็สิถ่ายตัวรูปเนาะ
เบิ่งมันเด่นหัวนมแม่
คนหน่อยครับมี
ได้
เมื่อกี้นะมือไปจับหัวนมแม่
ได้
ตัวนี้ซื้อเด้อสิบบาท
เอามาวะ
สิบบาท
โอ้จะได้แปดบาทดิ
เอาจิ้มมาให้นั่น
ตัวดำ
ผัวเมียข่อยมักแตะตัวดำ
ตัวดำแหลกเสียก
เล่นละเล่นละ
ตัวดำแหลกเสียก
ฮะ
คิดอีก
ไม่ไม่ เมียข่อยมันมักตัวดำ
นี่มันเลยเอานี่ตัวยาวๆให้ตัวยาวๆมา
ซึมซึม
นี่มันสันมันเขางัวมันสันนี่ งัวมันตัวใหญ่งัวใหญ่ เอาตัวใหญ่มา
ตัวใหญ่จังไหนคนเห็นของอยู่
โอ้เขาขวดไว้ด้วย
ถ้าบ่ขอดก็ย่านมันไหล
มันไหลอีหลีของเจ้าของถึงแยกแขนออกกันหย่อน
ไหล มันไหลออก
โอ
<laughs>
บ่ได้ไปขอ้ดมา
คนนี้ขอดบ่ ขอดในกลางคืนแต่ว่าผีแท้
นี่ตึกใจแห้งนะไอติมไอติมสิบแปด
อีบ่นี่
เมื่อนี้มันนี้คือจังบ่ภาพภาพปากเดียว
บวกเนาะ
อ๋อก็ไม่ได้ท่าเนาะเขาปะท่าให้เนาะ
มันต้องรอคนท่าหายอยู่ติเดี๋ยวนี้ปากแดงซื่อ
โอ้ย
เพิ่นคือผู้หญิงเนาะ ตาตาเพิ่นแหม
เออให้อาหารได้นะครับคุณพี่ครับ
ถ่ายรูปมันไหม
ฮะ
ถ่ายติมเดียว
เอาเอา
ไอ
เอียงอีกจะเอาไอติมมาให้หยัง
สิโฆษณาขายไอติม
ออกไปติมนี้
อ่าจิบปวดว่า
ๆเว้านำบ่ได้เด้เสียหาเสียสิบได้เรา
อย่าได้ออกโทรทัศน์นะ
โอ้น้ำท่อละท่านเนี่ย
เพิ่นเอาถั่วดำ
บอกกันสิ
โอ้เจ้าอยากออกโทษ YouTube
ยูทูบ มันอยาก
โอ้นี่ครับพ่อค้าขายไอติมเนี่ย
เออเออโปรโมทให้เราเนี่ย
ปกติเราทาปากแดงนะครับ
เออเออเออ
ถ้าใครมาเที่ยวนะครับ ก็มาแวะซื้อเราด้วยนะครับรถรถอย่างทะเบียนยัง
รถดี
หนึ่งกขเก้าเจ็ดหนึ่งศูนย์เวฟร้อยสิบไอนะครับ
มีคนเดียว
มีคนเดียว
โอ้ตัวขี้เหร่ขี้เหร่อย่างนี้ได้ไหม
ตัวอ้วนๆนะ
ให้อาหารนะครับให้อาหารได้นะครับให้แม่เขาก็เข้ากัน
ลูกบอลนะ
ลูกบอลนางไม่กล้าเล่นหรอกว่ะ
ผูกแล้ว มันท่านมันท่านหาว
โอ้โคบริโนอนนอนเบิดมือเนาะลูกค้ามาหลายโพด
ไหนไหนจกละ
สิบบาทครับสิบบาท
ยังสิบบาท
นี่แหละถั่วดำ
กัดแล้วครับ กัดเชือกเล่นละกินเสือก
เพิ่มเพิ่มบอก
ดาวกินเสือกแล้ว
สิบบาท
ให้แม่ก็ได้ดอกครับ
ตัดออกเนี่ยเออ กินเสือก
เด้อใส่ให้เราได้สิว่าบ่ได้ใส่ให้
อ่าอยู่นิ่งๆติดแขนให้ดีๆ
โอ้กินเสือก
เออ
เย้ย
สวัสดีครับ
ให้กับพ่อแม่แล้ว
กินเสือกแล้ว
นี่สิบบาท
ดาว
ดาว
ก็อยากรอด เฮ็ดให้รอก็อยากรอ
แม่แม่เบิร์ด
ไปบ้านที่นั่น
เรียนเก่งอยู่
ไปใส่หนังกลับบ้านชุบพ่นมันน่ะ
กระปัง
ปาด
ครับผมไปเลยครับ
เอาดาวนี่ฟุตบอลนี่เอาดาว
เดี๋ยวมึง
มันก็ดังดี
เดี๋ยวมึงโตขึ้นมึงได้เตะแน่ละบอล
นี่ยังสิบบาท
ไอ้ที่มา ว่าได้เอาเสือกดิเสือกมันสั่นเขางมันตกเงา
ย่านได้ย่านได้เสียติมฟรีกับอะไรเท่านั้นเองน่ะเอา
เออมา โอ้ยมันสั่นอีกมันเข้ามันเงาเลย
สองอันต่อกันตัวเนาะค่ะ
ตัวบ่ได้ เสื้อไปอย่างนี้ เงาเลย
ญาติบอล ยังบ่ชิน
ถ้ามันกินแล้วนะย่านแต่มันเหยียบกูล่ะ นั่นนั่นนั่นเริ่มแล้วเริ่มสิกินแล้วครับ
นะเล่นละเริ่มแล้ว
อยากนอน
อุ้มบุญก็เริ่มจากจังซี่ล่ะ
กำลังนอนนอนน้อยเดียว
ผมเริ่มสิเล่นแล้วครับ
เล่นแล้วเล่นแล้ว
เตะปุ๊บเตะ
เว้ยเว้ยเว้ย เว้ย
เฮ้ย
โอ้ยโมเตะเตะนะ
โอ้ย
โอ้
ย่านย่านบอลบาด
อย่าบอล
<laughs> ลูกอีหยังวะดิ
มันก็จะว่าลูกระเบิด
หน่วยอีหยังวะ
ก็ดังดีว่ะ
ดังดี
ยังไงขึ้นมันได้เตะแท้ละว่าไงฟัง ไปเอฟซีเขาพ่อได้ค่อยเห็นไง ขอบคุณครับ
ไปผมไปหาแถวไปผม
มาแขกแขกไปเลย ว่าสนใจแขกแล้วมึงนี่มึงอยากได้บ่เงินน่ะ
บังจกข้อบังจกข้อ
ผมอยากขายแล้ว
ยังว่า
ผมขายไอติมอยากขายไอติมแล้ว
ไงนะพ่อค้าใคร
มันมันยกข้อมาได้
เล่นแล้ว
ที่แรกมันจะจกเบิงจกไปมามันกินแล้วมันก็บ่เละ
เออ โอ้มันติดหักดิ
เศร้าจบ
มันจะมาดึงแขนบ่
มันหูหักกันเหรอ
มาครับโย
ถ้ามันขาดตัวนี้มันขาดแล้วนี่แขนจะ
ขาด
เลยครับ ขายสองร้อยไอ้ ขายบ่แพง
ตรงนั้นเพ่
ขายขายราคาส่งเลย
ตรงนี้ตรงตลอด
เนี่ยไฟเฮ็ดเองดิเออบ่เคยขายแพง
แมนเฮ็ดเอง
เฮ็ดเองนี่ดิคนดังนี่เป็นมันเป็น นั่งทักเอง
แลกกันไปยังก็ไปติม
พังนัวพังแท้ๆ
เพิ่นบ่เงินสิบบาทข่อยน่ะเจ้าจ่ายเพิ่นดูน่ะ
หักแขน หักแขน
อิหยัง ว่าติเสีย
โอ้มันสั่น งัวมันใหญ่งัวพันใหญ่
บ่ได้ค่ะบ่ได้เมาเราต้องเอา
เออ
คือว่า
เมาเราต้องเอาเสือก
โอ้มัน
เออต้องเอา ถ้ากินซื้อมากก็ต้องกินน่ะ
เนาะ
ต้องเอา
ต้องเอาสิบบาทสิบบาท
คุณไปเล่นคอเจ้าของคุณไปผมเล่นเล่น
เฮ้ยแขนมันกิ้วเราจะได้วันนั้น
ให้สร้างก็เนาะ
ได้
อ้าวนั่งหน่อยเอา
บ่กิ้ว
มันบ่ดัง
บ่ดังได้เสือกมันใหญ่
เสียงมันใหญ่
เสือกมันใหญ่แล้วมันเล่นโตบ่ได้
กันเลยว่า มันปิดมันเล่นตัวบ่ได้
บ่แม่นบางนั้นพี่ถ้าพี่
เออ
เออนั่นเจ็บอ่ะ เจ็บบ่ถือ
เล่นน้ำแน่ดิ เล่นน้ำแน่
บ่ให้เล่นน้ำดอก
เออนั่นแหละเจ็บนั่นน่ะ
ว่าว่าฟังได้ตัวเป็นเป็นกระดูกสร้างร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแต่ว่าหัวหัวหางเลย
ดังอยู่ดังอยู่
ของเถอะ
สร้างงาม
เล่นละ
งามคือคน
งามัน ก็ได้ขายแล้ว อะไร
ได้โชว์ไหมเบิ่ง
ขายครับราคามันสูงถ้าว่าอยากได้ผมจะเล่นเดียวมาให้อยู่บ้องละแปดร้อย
แล้วก็มาทักหางไฟให้
แล้วมาทักหาง
เออเดี๋ยวพังเออโลพักดีอยู่
เออ
อืมมันจิพัง
พังเบิด พังแท้
ที่บาทก็มาขายสิ
เอาเอา ปฏิเฮ็ดใช่อยู่ดิมันซื้อจะได้เฮ้ย จะว่าซื้อจะบาทกว่าที่
เดี๋ยวก็พังเดี๋ยวก็พัง
สร้างไม่ยังเปิดเอายี่สิบ
เพราะมันแปลกหรือเปล่า
มันต้องโทษนะบ่
แปลกแปลกเป็นสิ่งแปลกใหม่
มันต้องโทษโทษดิ
ถอนมาสิบบาท
อ๋อต้นนี้มีเรื่อง
เออเออเออ
อย่าเยอะอย่าเยอะ
เออ
โอ้ต้นนี้มี
พังพัง จะได้ก็พังไอ้เท่
โอ้เกี่ยวกับที่เกี่ยวหาง
เท้า
เออต้นนั่นแหละสวยดี
คือคุ้มเห็ดคุ้ม
เดี๋ยวนะ
ใส่เหนียวก้า
เบิ่งขาไหม ขาย่านๆไหมนั่งหยดๆไหม
เออเบิ่งท่าเขา
บ่ได้แต่แนวเล่นใหม่เลย
เออเออเออ
บ่ได้เล่นคนเลย
บ่เล่นเลยเลยเออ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 
ฮะฮะอืม
เออ
พังแท้
ทำมากระลิงมันดูดีกว่า
ยังมาทำ
กิน
มาทัดขืน
แรกไปหาซื้อเสียกไหมสัตว์ร้านนี้มีแต่เศษซ้ำนี่เพราะว่าร้านเขาทิ้ง
โอ้ย
มันต้องเอาเศษหน่อยทำตัวนี้ไม่จะตีดัง มันเล็ดตัวได้
นี่เสร็จแล้ว
ตัวนั้นมันแน่น มันแน่นแล้วมันก็ดังน่ะ
ดูนะไปแล้ว ไปหาดึงข้อเจ้าของแล้ว สถานีก็ลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามช่อง Elephant Thailand นะครับ ถ้าสนใจแหวนหางช้างของขลังช้างก็สามารถทักเข้ามาได้ที่เพจแหวนหางช้างของขลังช้างครับผม สนใจตะกรุดดาวมงคลนะครับก็ทักเข้ามาได้ ไปแล้ว ไปนอนแล้ววะน่ะ อยู่นอนเหรอ ได้เวลานอนแล้ว
เปิดเพลง เปิดเพลงเขาหนูเข้ามาเลย เปิดที่บ่ายสอง โอ้บ่ายเที่ยง
โอ้ดังอยู่ โอ้ดังอยู่
อย่างมันดังก็เลย
เยอะ
ไปเล่นคนเดียวผุนไปเลย
เอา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 จะเอาหินนี่ออกแล้ว
เล่นคนเดียวเลย
เขาเคยเล่นน้ำเด้ เคยเล่นน้ำเขาเนาะ
ต้นรับกิน เอ๊ะขึ้นเบียร์จักสามขวดเด้อ
เหี้ยโอ้ย มันจะยืนพอสองมือมัน เออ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 
มันนี่มีแขกเมื่อวานหนังเงียบเนาะ
เออ
เมื่อวานเงียบ
เออเออ เออห้างห้างเคสขาดแท้ เคสขาด
ไปนี่อย่าง
พอของไม่ดิ
กระเทยสิถอดออกจากข้อเนาะเอามาเล่น
เอ๊ะปาดทิมก็ได้
ถอดว่าได้ดอก
บอกกระเทยมาสิดึงออกจากข้อ
แล้วปาดทิมด้วยกันเลย ปาดโต้นี่ก่อน
เอามาดึงโชว์ให้เร็วมา เอ๊ะดังสิแลบลิ้นกินบ่ จิบแลบลิ้นกินจังใด
เฮ้ยลิ้นลิ้นแม่
เฮ็ดทุเรศดีๆเด้อ
ยี่สิบบาทค่ะ
ยี่สิบบาท มันมันตอนนี้มันหิวอะไรอ่ะ
กินได้หมดค่ะถ้าเป็นแม่เขาแต่ลูกเขาอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วครับ
ไม่ค่อยดีช่วงเนี้ย
โอ้ยดาว
เอาอันไหนดีอ่ะ
ไอพี่ให้กล้วยไปแล้ว
เอาพี่ให้กล้วยเหรอ เอาอ้อยก็ได้ เอาอ้อย พี่เอาอ้อย
เอาสามพันไปเลยห้าสิบบาทนะ
ยี่สิบบาทเนาะ
ยี่สิบบาท
เอาหนึ่ง เอาหนึ่งอัน
พยายามมากเลยนะครับ
เข้าไปให้เขาได้เลยเหรอ
นี่ข้างรั้วนี่ครับ